สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fon Channel ยูทูบ นะ อ่าวันนี้มีลาวมีนอยเนาะช่วงเย็น เมื่อวานแอด ให้เบิ้ลทั้งสามนอยนะ ใครตามบ้าง ถ้าใครฟังคลิปเต็มอะ ถ้าใน YouTube อะถ้าใครฟังเต็มนะ แอดก็จะบอกว่าให้เบิ้ลทั้งสามหน่อยเพราะสูตรแอดมาเบิ้ลถ้าใครตามนะก็ได้อยู่นะ แต่ตัวเด่นตัวเจาะเอ่อแอดไม่มานะมาแค่บอกแค่เบิ้ล แอดคิดว่ามันน่ามาเบิ้ลอยู่แล้วแหละ แอดก็เลยบอกว่าให้เบิ้ลทั้งติดไว้ทั้งสามหน่อย <coughs> ถ้าใครตามเนาะ ก็ยินดีด้วยนะจ๊ะ อ่าก่อนไปดู สามน้อยวันนี้ช่วงเย็นเนาะแอดฝากกดติดตามช่อง Fon Channel ยูทูบ กันด้วยนะจ๊ะฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมคลิปวางเลขของแอดนะจ๊ะฝากเพจ Facebook แอดฝนรถซับหกสามหกสามด้วยนะฝากเข้าไปกดติดตามแล้วก็ไปดูผลงานในการวางเลขของแอดได้นะว่าเข้าหรือไม่เข้ายังไงเนาะชอบก็ตามไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะ แล้วก็ฝากอีกเพจหนึ่งเนาะแอดฝนรวยซับสองฝากเข้าไปกดติดตามไปเป็นกำลังใจในการวางเลข ให้แอดด้วยนะจ๊ะฝากเข้าไปกดติดตามทั้งสองเพจเลยเนาะแล้วก็ฝาก YouTube ด้วยก็เข้าไปกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้แอดเนาะแอดก็วางเลข ให้ก็ <coughs> เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเนาะอ่ะมาดูสามน้อยเมื่อวานนะเมื่อวานแอดให้เด่นศูนย์รองเก้า แล้วก็บอกว่าให้เบิ้ลทั้งสามน้อยเนาะถ้าใครดูท้ายๆคลิปแอดจะเขียนเพิ่ม แต่ถ้าตัดคลิปในเรียวอ่ะในเฟซอ่ะ มันก็จะ ตัดมันตัดมาไม่ถึงช่วงนี้เพราะว่ามันได้แค่เก้าสิบวิเนาะ ถ้าใครดูคลิปเต็มมาเบิ้ลเบิ้ลสามน้อยแอดจะเขียนบอกไว้อยู่ ถ้าใครดูนะถ้าถ้า YouTube ถ้าคือใครดูยาวก็ได้ช่วงท้ายๆเบิ้ลสามน้อยแอดจะบอกไว้อยู่ว่าเพราะอะไรทำไมถึงเบิ้ลสามน้อยเนาะ อ่ามาดูเนาะผลน้อยพีเนาะเก้าสี่เจ็ด หนึ่งหนึ่ง อันนี้ก็มาเบิ้ลอยู่นะ ก็ได้เบิ้ลนะแอดได้เบิ้ลนะ เบิ้ลสามน้อยเนี่ย แอดก็ได้อยู่นะเบิ้ลติดไว้แล้วก็น้อยปกสี่สี่หนึ่งหกหกนี่ก็มาอีกแล้วเบิ้ล แอดบอกแล้วว่าให้เบิ้ลสามน้อย นะ ถ้าใครตามเนาะก็ยินดีและดีใจด้วยเนาะห้าแปดหกอันนี้กลับหัวนะถ้าใครกลับก็รอดเนาะเก้าแปดแปดหก เพราะแอดจะบอกตลอดว่าเก้าระวังกลับหัวเป็นหก มันจะมาอย่างเงี้ยตลอด นะออกห้าแปดหกแปดสองถ้าใครกลับหัวก็รอดนะจ๊ะ แต่เมื่อวานแอดอะ บอกให้เบิ้ลสามน้อยนะ ถ้าใคร ถ้าใครตามเนาะ อ่าเนี่ยได้เบิ้ลได้ไปสองน้อย อ่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาดูสามน้อยช่วงเย็นกันเลยนะ อ่ะมาดูกันนะจ๊ะวันนี้วันพุธที่ยี่สิบ ยี่สิบเท่าไหร่นะยี่สิบสี่เดือนมกรา อ๋อยี่สิบสี่เดือนมกราปีหกเจ็ดเนาะวันนี้เลขกำลังวัน สามแปดสี่สองตัวเน้นบนเจ็ดสี่นะ อ่ามาดู สามนอยอุ้ยปากกา อืม สามนอยวันนี้มองเห็นเนาะมองเห็นอยู่เนาะ สามนอยวันนี้แอดให้เด่น ห้า รอง หก อย่าลืมเอาห้าหกไปวิ่งรูดสิบเก้าประตูเนาะแล้วก็เล่นเป็นตัวเจาะนะ เจาะห้าเจ็ด ห้า สี่ ห้าแปด หกเจ็ด หกสี่ หกแปด มาดูตัวเน้นนะ เน้น ห้าสาม หกสาม หกระวังกับหัวเป็นเก้านะ หกระวังกับหัวเป็นเก้าเนาะ สามตัวห้าหกเจ็ด สี่ห้าหก ห้าสาม หก โอเคนะวันนี้ เด่นห้ารองหก อย่าลืมมาห้าหกไปวิ่งรูดสิบเก้าประตูแล้วก็เล่นเป็นตัวเจาะเนาะ เจาะห้าเจ็ดห้าสี่ห้าแปดหกเจ็ดหกสี่หกแปด เน้นห้าสามหกสามนะสามตัวห้าหกเจ็ดสี่ห้าหกห้าสามหก อ่าวันนี้แอดก็จะได้ประมาณนี้นะเดี๋ยวไปเจอกันคลิปเราเนาะวันนี้แอดก็ ลงช้าอีกแล้ว เด่นห้ารองหกนะเลขกำลังวันวันนี้สามแปดสี่สองตัวเน้นบนเจ็ดสี่เนาะ เด่นห้ารองหกนะวันนี้สามนอยน้อยพิน้อยปกน้อยวีช่วงเย็นนะจ๊ะ โอเคนะจ๊ะแอดก็ก่อนไปแอดก็ฝากกดติดตามช่อง Fon Channel ยูทูบ กับ เพจ Facebook แอดฝนรวยทรัพย์หกสามหกสามกับแอดฝนรวยทรัพย์สองเนาะฝากเข้าไปกดติดตามไปเป็นกำลังใจในการวางเลขให้แอดด้วยนะจ๊ะ วันนี้แอดก็ไปก่อนนะเดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปเนาะลาวพัฒนาแอดลงให้เลยนะ โอเคนะจ๊ะบ๊ายบายสวัสดีจ้า